สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Nurda Tayeh ชื่อเล่นชื่อดา ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนแสงธรรมวิทยามูลนิธิ จังหวัดสงขลาค่ะ เหตุผลที่ดิฉันเลือกเรียนคณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการประถมศึกษา เพราะว่าดิฉันมีความรักและความมุ่งมั่นในการเป็นครูประถมศึกษาค่ะ ดิฉันเชื่อว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยยกระดับชีวิตของผู้คนได้ อาชีพครูจึงมีความสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดีให้กับนักเรียนค่ะ ดิฉันเป็นเด็กคนหนึ่งที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา จึงพร้อมที่จะพัฒนาและต่อยอดความรู้ในการเป็นครูที่สามารถถ่ายทอดความรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน เพื่อให้พวกเขาพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ คุณสมบัติของดิฉัน ดิฉันรักในการเรียนและรักในการสอน พร้อมที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ดิฉันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ